จากไม้หมายเมือง สู่ถนนสายวัฒนธรรม ยางใหญ่ ยางนา ยางเนิ้ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์โอท็อปของดีตำบลยางเนิ้ง วันนี้นะคะ เรามีของดีมานำเสนอ ก็คือยาหม่องสมุนไพรเสลดพังพอน ตราทาดี ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย วิงเวียนศีรษะ และแมลงสัตว์กัดต่อย ด้วยสารสกัดจากสมุนไพรเสลดพังพอน ทำให้กลิ่นหอมเย็นสดชื่น ในราคาเริ่มต้นเพียง 40 บาทเท่านั้น มีทั้งแบบสเปรย์ แบบตลับ และแบบขวด สะดวก พกพาง่าย ทาดีสมุนไพรเสลดพังพอน ลองเลย หากสนใจสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจทาดีสมุนไพรเสลดพังพอน หรือแอดไลน์ตาม QR code ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมไปลองกันนะ